สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้นะครับทอมพาคุณผู้ชมมาที่มหาวิทยาลัยมหิดลครับ วันนี้ทอมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปพบกับบุคคลท่านหนึ่งครับ ตอนนี้บุคคลท่านนี้อยู่ที่นี่เลยครับ แต่ว่าจะอยู่ที่ไหนเดี๋ยวตามทอมไปพบกับเขาเลยดีกว่าครับ และตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับทอมก็มานั่งอยู่กับแขกรับเชิญพิเศษของเราในวันนี้ครับที่จะมาการันตีนะครับว่าน้ำประปาปลอดภัยและก็ดื่มได้ครับกราบสวัสดีครับคุณหมอครับ สำหรับจุดเริ่มต้นของโครงการน้ำประปาทุกที่คุณภาพดีดื่มได้เนี่ยมีจุดเริ่มต้นมายังไงบ้างครับคุณหมอ
จริงๆแล้วโครงการนี้ก็เป็นการทำงานของการประปานครหลวงนะครับ
ครับ
แล้วคณะสาธารณสุขศาสตร์เนี่ยก็ถือเป็นสถาบันการศึกษาเป็นคนกลาง เราก็เข้าไปร่วมพัฒนาแล้วก็มีการติดตามประเมินผลคุณภาพน้ำประปา
ครับ
จริงๆเราทำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง หลังจากนั้นเนี่ยที่เป็นรูปเป็นร่างและเป็นเรื่องราวจริงๆก็คือ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง แล้วก็ใช้เกณฑ์ขององค์การอนามัยโลกในการติดตามในการที่จะตรวจสอบ เพราะฉะนั้นให้ความเชื่อมั่นว่าน้ำประปาถือว่ามีคุณภาพดีดื่มได้ โดยเฉพาะในส่วนที่การประปาไปติดตั้ง แท่นประปาดื่มได้รับประกันว่าดื่มได้แน่นอนครับ
และในส่วนของขั้นตอนในการทดสอบนะครับเรามีขั้นตอนในการทดสอบอย่างไรบ้างครับคุณหมอ
คือคือในกระบวนการทำน้ำประปาเนี่ยต้องมีแหล่งน้ำดิบ ซึ่งก็จะผ่านแสงแดดผ่านอากาศหลังจากนั้นก็เอาน้ำมาพัก
ครับ
หลังจากนั้นก็จะมีกระบวนการกรองที่เราเรียกว่าใช้กระบวนการถ่านเป็นชั้นต่างๆ เรียบร้อยแล้วส่งท่อสถานีเบิกจ่ายไปตามท่อต่างๆ เราก็ไปติดตามที่ปลายท่อด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าณปัจจุบันที่เราตรวจอยู่เนี่ยใช้ได้ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับนี่ถือว่าเป็นการการันตีจากคุณหมอนะครับว่าน้ำประปาปลอดภัยและก็ดื่มได้จริงครับถือว่าเป็นความรู้ที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวครับยังไงวันนี้ต้องกล่าวขอบคุณคุณหมอด้วยนะครับที่มาให้ข้อมูลดีๆกับพวกเราขอบคุณมากครับ
ครับ
ช่วงคิดดีๆ สนับสนุนโดยการประปานครหลวง ประปาเพื่อประชาชน